สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้บ่าวซนพาพี่น้องเข้าป่านะครับ มาหาอาหารป่า อาหารสุดพิสดารนะครับ เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ พี่น้อง ที่เฮาสินำไปประกอบอาหารนะครับ แล้วก็จะประกอบอาหารอยู่กลางป่าที่แซ่บอีหลีนะครับ พี่น้อง สำหรับต้นไม้ชนิดนี้นะครับ คล้ายต้นฟอกนะครับ คล้ายต้นฟอกต้นหมากนะครับ เขาเรียกว่าตาวรั้งนะครับ ตาวรั้งนะครับ เต่ารั้งนะครับ ภาษาบ้านบ่าวซนจะเรียกว่าตาวนะครับ หรือภาษาภาคกลางจะเรียกว่าเต่ารั้งนะครับ ตามบ่าวซนมานะครับ เราจะมาเอานะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับพี่น้อง อยู่กลางป่านะครับ เราจะเข้าป่ามาเอานะครับพี่น้อง ต้นเต่ารั้งนะครับ ต้นนี้จะสูง แต่จะไม่สูงจนเกินไปนะครับ นี่นะครับ คือต้นนะครับ ต้นตาว หรือว่าเต่ารั้งนะครับ เราก็จะฟันเอานะครับ เอายอดนะครับ พี่น้อง เอายอดแกงคือกับหวายนะครับ แกงแซ่บนะครับพี่น้อง สำหรับตัวนี้นะครับ นี่บ่พ้อต้นใหญ่นะครับพี่น้อง พ้อแต่ต้นน้อยนะครับ พ้อต้นใหญ่นั่นจะสบายนะครับ ต้นเดียวนะครับพี่น้อง ต้นเดียวก็จะพอกินเลยนะครับ ถ้าหากพ้อต้นใหญ่ แต่นี่พ้อต้นน้อยนะครับ นี่นะครับ เราจะมาปอกเบิ่งนะพี่น้อง ว่าสิได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้คือตัวแก่มันนะครับ นี่ตัวแก่ เราจะเอาตัวอ่อนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวหัก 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 เดี๋ยวหักนะครับ นี่ นี่นะครับ คือยอดอ่อนนะครับ นี่ เราจะเอาตัวอ่อนๆ นะครับพี่น้อง นี่ จะได้หลายกว่าหวายนะครับพี่น้อง แล้วเรามาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวจะแกงสู่พี่น้องกินนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ นี่ต้นน้อยนะครับ ต้นน้อยยังบ่มีหน่อครับ นี่นะครับ สุดยอด พี่น้องครับ นี่นะครับ คือใบนะครับ นี่ ใบของต้นกาวนะครับ หรือว่าเต่ารั้งนะครับ พี่น้อง ใบก็คล้ายๆ ใบฟอกนะครับ ที่ใช้ในการฟอกอากาศนะครับพี่น้อง พ้อแต่ต้นน้อยพี่น้อง สำหรับในมื้อนี้นะครับ คือชาวบ้านแถบนี้เขาจะหาไปทำอาหารนะครับ รสชาติหวานๆ นะครับ บ่ขมคือหวายนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับ นี่ สุดยอดนะครับ โอเค ใส่รสดีมันจะแซ่บ
นัว
ถึงนัว ผงชูรสหลาย ใส่หลาย นัวหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ให้มันได้กลิ่นหอม โอ้ แมงนี่หลายเว้ย
ลงเลย
อยู่กลางป่านี่ แม่มิม
แกงให้ไปนำเลยเป็นอะไร
<laughs> นี่นะครับ ตาวสับเรียบร้อยนะครับ นี่ ได้ถ้วยใหญ่นะครับ แต่หม้อน้อยนะครับ พี่น้อง ต้องทำสองครั้งนะครับ เต็มหม้อ เต็มหม้อเลยนะครับ นี่เฮาจะเอาหม้อไปตั้งไฟนะครับ ให้ตาวสุกนะครับ พี่น้อง แล้วเฮามีนี่นะครับ ผักหวานนะครับ ผักหวานและดอกคอนแคนนะครับ ที่เก็บมาทำเมนูมื้อนี้ในการพักแรมของมื้อนี้นะครับ พี่น้อง
เคาะลงบ่ เคาะนี่บ่ เคาะแล้วออกก่อน สิเคาะ พอดีเนาะ ชนไฟนี่
นี่นะครับ ตาวก็เรียบร้อยนะครับ พี่น้อง ตาวก็สุกเรียบร้อยนะครับ นี่ เฮาก็จะใส่ผักนะครับ พี่น้อง ใส่ผัก หัวคั่วหัวปลานะครับ ฮ้อน ใส่ผักจะใส่บ่นานนะครับ ฮ้อน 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 เอ้ย ใส่ผักหวานนะครับ ผักหวานป่าก็ได้บ่หลายนะครับ ผักหวานเพิ่งออกนะครับ พี่น้อง แล้วมาแซ่บนำกันนะครับ พี่น้อง
นี่ หมดบ่
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะครับ ตะเว็นค่ำค่อยนะครับกำลังมืดนะครับตัวนี้นะครับ
สวัสดีครับ บ่าวทั่งครับกินข้าวน้ำกันเด้อครับ
แซ่บๆนะครับ
บอก นึกว่าข้าวเหนียวห่อ
โอ้ยหอยหันหมด แกงเต่าพี่น้อง นี่นะครับอาหารพิสดารสุดยอด
พิสดาร กินน้ำเดียว
ผักหวานนะครับดอกกดแคนเต่า แซ่บขนาดพี่น้อง
อืม
มานะครับ นี่นะครับ เต่า ของแซ่บอีสานนะครับ ไปได้ทั้ง
โอ้ในการเยี่ยม อุ้ยสดน้ำจักบาทก่อนของท่าแท้ อ่ะน้ำเดียวครับ ทางไกลทางไกลก็ได้
เสียแต่หมอหน่อยพี่น้อง
มืดเนาะ แกงตาวสุดยอดแล้ว
ถ้ามันใส่หมูแดงมัน
แซ่บครับ
ถ้ามันใส่หมูแดง
ลืม
อืม
นี่แหละมันจะบ่เสียรสชาติ
ไม่ อย่างมันขึ้นห้างบอก
ปล่อยไว้เถอะเนี่ย
ที่กันนี้กับต้นเขา
นัว นัวครับ
น้ำมันหน่อย
น้ำหน่อยหมอน้อย
อืม
อืม
อีกรอบนะ รอบนี้คือมือทั้งห้อง แกงไม่ชน
ทางต่างประเทศนะครับ ก็มีแกงยอดภูพานเฮนะครับ ทางแอฟริกานะครับ อเมริกาใต้นะครับ จะมีภูพานเฮที่เขานำมาเพาะปลูกในประเทศไทยที่ขายกันในช่วงนี้อยู่นะครับ ในประเทศไทยก็มีเต่านะครับ เต่ารั้งนะครับ ที่แกงหน่อนะครับ แกงหน่อคือกันกับภูพานเฮแซ่บนะครับ แซ่บอีหลีเต่ารั้งนะครับ รสชาติหวานๆ แถมมีสรรพคุณทางยานะครับ พี่น้อง บำรุงตับ บำรุงปอดนะครับ สำหรับเต่ารั้งนะครับ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอานะครับ ต้องตักอีกนะครับ
ตักรอบสอง
เทเลย สุดยอดนะครับ
โอ้ รอบสองที่หลายเติบ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวชนนำนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มากินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กับอาหารพื้นบ้าน อาหารป่านะครับ ของป่าที่แซ่บๆ นะครับ พี่น้อง กับการพักแรม เข้ามาพักแรมในป่าในมื้อนี้นะครับ ก็กินอาหารป่า อาหารที่ได้จากป่านะครับ พี่น้อง คือเต่า เต่ารั้งนั่นเองนะครับ พี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ